วันนี้เราก็จะมาเล่นกับแอดมิน นี่ก็คือแอดมิน ไม่เชื่อใช่ไหม ดู ดูนี้ก็ได้ นี่ แอดมินฮะ เอ้ย ผู้สร้างมาเป็นตำรวจเลย เพราะว่าจริงๆนะ สถานการณ์ตอนนี้คือแบบโคตรแบบ เฮ้ย เดฟช่วยด้วยเดฟ ถ้าเดฟไปเป็นอีกนี่คือแบบ เดฟทำอะไร ก็คือแบบ โอเคเรียบร้อย ดีมาก ตำรวจที่นี่ทำงานดี บอกเลย มีกำลังใจที่ developer มา เพราะว่า developer มาเป็น อุตส่าห์เจอแมปที่ developer เขาเล่นเนี่ย ต้องขอเลย ขอเลเวล เฮ้ย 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 ใคร ใคร ใครอีก ใคร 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 ยกมือขึ้น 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 งั้นยิงนิวเคลียร์ใส่แน่ แกหรือเปล่า หยุด ให้จับเดี๋ยวนี้ แกแน่เลย เฮ้ย ใครอะ ใครยิงเรา เอาดีๆ developer แน่เลย เฮ้ย หยุด ขึ้น ขึ้นไป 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 ขึ้น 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 <laughs> เดี๋ยวรอ developer ก่อน <coughs> นี่ เป็นคาราวานแป๊บนึง ดี จะไปท้า 1v1 กับเขาอีก แล้วก็โดน เขาตอบว่าไม่ ไม่ นี่เนี่ยทำโทษ เราจะบอกเขาว่าฉันมีคำถามดีกว่า D E V Dev Development I have question Q อยู่ไหน Q U I have development I have question ผู้สร้าง ผู้สร้างฉันมีคำถาม Hey developer development I have question.
W H Y you can recess R E C A We don't is just Roblox being no Sigma ฮะ เอาใหม่เอาใหม่ เราถามไปว่า ทำไมคุณถึงรีเซ็ตเลเวลผู้เล่นทุกคน If you everyone to dot some do how we don't เราไม่ได้ทำ มันเป็นเพราะเกม แล้วก็ฉันไม่ใช่ซิกมา บีอินไม่ใช่ซิกมาไม่รู้อะเล่นต่อดีกว่า โอเค ตอนนี้ได้คำตอบจาก developer แล้วว่า reset level ทำไม Does guy don't follow the อะไร the follow to คือแบบ เดี๋ยวไม่รู้ว่าเอาแมปเอาลิงก์แมปจากไหนทุกคน ถ้าเรารู้ว่าหาลิงก์เซิร์ฟจากไหนก็อาจจะแปะไว้ให้ในคลิปถ้าเขายังไม่ออก แล้วก็ถ้าเกิดรู้ด้วยว่าเซิร์ฟไหน I got to work ฉันจะไปทำงานแล้วนะ ฮะ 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 ทำไมเราแหลกจัง เน็ตก็เต็มแล้วไม่นะ เดี๋ยว ฉันจะไปทำงานแล้ว แฮกเกอร์เหรอ Develop เขาคือ Develop เดี๋ยวหาก่อน <gasps> ทุกคนแย่แหละ ไม่นะ Develop ออกเกมไปแล้วทุกคน เราจะพิมพ์ Thank ขอบคุณ Developer can come ขอบคุณผู้สร้างที่ขอบคุณ Thank you developer can come to the server เซิร์ฟเวอร์เขียนไงไม่รู้ อ่ะโอเคค่ะทุกคนสำหรับคลิปนี้ใครชอบก็กดไลค์กดแชร์แล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าฮะบ๊ายบาย ประสบการณ์ดีมากเจอ developer อ๋อแล้วก็ ฝากเสื้อนี่นะฮะเสื้อลายคริสต์มาสทำเอง บาย